ครับผมสวัสดีครับวันนี้ผมก็อยู่ที่คำชะโนดนะครับ นี่ก็จะเป็นทางเข้านะครับสำหรับที่นี่ก็จะปิดเวลา สิบหกจุดสามศูนย์ นาฬิกานะครับถ้ามาหลังนั้นจะเข้าไม่ได้นะครับผม ฝั่งจะเป็นพญานาคนะครับเป็นสะพาน ข้ามตรงที่เป็นเกาะนะครับผม เข้ามาในนี้อากาศเย็นดีมากครับช่วงโควิดนะครับทางถนนก็ยังจะมีที่กั้น แบบนี้นะครับเพื่อรักษาระยะห่าง ควรสวมแมสมาด้วยนะครับ นี่ครับบรรยากาศโดยรวม จะเป็นมันเหมือน ลักษณะเหมือนเหมือนต้นมะพร้าว ใบคล้ายๆมะพร้าวต้นคล้ายๆมะพร้าวกับต้นตาลในประมาณนี้ครับ
วังนาค
มีพิธีสักการะพอดีนะครับ
ี วิสุทธิเทวี ปูเชวี ในช่วงนี้ขอทุกท่านได้ตั้งจิตอธิษฐานเด้อท่านมาขอพรปู่ขอพรย่าวันนี้ท่านมีความประสงค์อยากให้ปู่ให้ย่าท่านช่วยอะไรพี่น้องคุณพ่อคุณแม่เรื่องธุรกิจค้าขายเรื่องการงานการเงินเรื่องชีวิตและครอบครัวเรื่องสุขภาพร่างกายอยากให้ปู่ให้ยายช่วยอธิษฐานขอเลยเด้ออ่ะทุกท่านทุกคนตั้งจิตอธิษฐานเลยเด้อ ลูกหลานได้นำเครื่องมาสักการะบูชากราบไหว้ปู่ย่าเพื่อขอพรจากปู่จากย่าวันนี้มีดอกไม้ธูปเทียนหมากพลูบุหรี่พานบายสี พวงมาลัยปัจจัยสิ่งของอื่นๆที่นำมาเพื่อขอพรจากปู่จากย่าท่านปู่ท่านย่ารับแล้วจงเมตตาประทานพรให้กับลูกกับหลานพร้อมครอบครัวขอจงมีแต่ความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมหวัง ดังตั้งจิตและอธิษฐานทุกท่านทุกคนด้วยเถิดสาธุ
ครับผมลองจากเสร็จวิธีนะครับเดี๋ยวผมก็จะพาไปดูต้นมะเดื่อยักษ์นะครับ ตอนนี้น่าจะขั้นแล้วไม่รู้ว่าจะจะ ยังจะมี แป้งอยู่หรือเปล่านะครับอ่าแต่ก่อนผมมานี่ตรง ตรงโคนต้นมะเดื่อนี้จะมีแป้งเต็มไปหมดเลยนะครับตอนนี้เขาน่าจะห้ามเข้าแล้วครับ ครับผมหลังจากที่เราเดินไปต้นมะเดื่อยักษ์ก็มีจุดหนึ่งนะครับน่าจะเป็นทีเด็ด น่าจะเป็นใครมาของที่นี่นะครับ ยังไงก็ช่วยดูกันเองนะครับ นี่ก็จะเป็นบ่อน้ำที่ แห้งๆนะครับผม ก็จะมีคนโปรยเหรียญลงไปตามความเชื่อนะครับ อ่าเดี๋ยวเดินมาทางนี้นะครับผม ก็ตอนนี้หน้าโควิดน่าจะไม่ปล่อยน้ำขึ้นมาตรงนี้นะครับผม เพราะป้องกันการติดเชื้อโรคนะครับ